สวัสดีครับ ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ มันก็ได้เกิดการซื้อขายที่สั่นสะเทือนโลกฟุตบอลอยู่หลายครั้ง ซึ่งบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ของทวีปยุโรปนั้น ต่างพยายามเสริมทัพแข่งกันอย่างดุเดือด เพื่อกระชากตัวนักเตะบิ๊กเนมเข้ามาเสริมแกร่งให้กับทีมของพวกเขา ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ5สโมสรที่มีมูลค่านักเตะรวมมากที่สุดในโลก ซึ่งใช้ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ประเมินค่าตัวนักเตะชื่อดังอย่าง Transfermarkt ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน ที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเอาใจสายกีฬาโบนัส 5% ทุกยอดฝาก สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่สโมสรที่มีมูลค่านักเตะรวมมากที่สุดอันดับที่ 5 ได้แก่ บาเยิร์นมิวนิกจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ที่มีมูลค่านักเตะรวมแล้วมากถึง 954.5 ล้านยูโร โดยสำหรับทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกพวกเขานั้นคือทีมมหาอำนาจจากประเทศเยอรมัน โดยบาเยิร์นนั้นมีนักเตะในทีมชุดใหญ่รวมแล้วถึง 32 คน โดย 5 นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงที่สุดของบาเยิร์นมิวนิกได้แก่ เลรอยซาเน่ แนวรุกทีมชาติเยอรมันวัย 27 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 65 ล้านยูโร อัลฟอนโซ เดวิส แบ็กซ้ายทีมชาติแคนาดาวัย 22 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 70 ล้านยูโร โจชัวคิมมิด มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันวัย 28 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 75 ล้านยูโร มัตไทเดอลิก เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 23 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 75 ล้านยูโร และจามาล มูเซล่า แนวรุกดาวโลดทีมชาติเยอรมันวัย 20 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงถึง 110 ล้านยูโร สโมสรที่มีมูลค่านักเตะรวมมากที่สุดอันดับที่ 4 ได้แก่ เรอัลมาดริดจากศึกลาลิก้าสเปน ที่มีมูลค่านักเตะรวมแล้วมากถึง 991 ล้านยูโร โดยสำหรับทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริด พวกเขานั้นคือทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศสเปน โดยมาดริดนั้นมีนักเตะชุดใหญ่รวมแล้ว 26 คน โดย 5 นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงที่สุดของเรอัลมาดริดได้แก่ เอดูอาร์โด คามาวิงกา มิดฟิลด์ดาวโลดทีมชาติฝรั่งเศสวัย 20 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 85 ล้านยูโร เฟเดริโก บัลเบเด มิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยวัย 24 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 100 ล้านยูโร โรดิโก แนวรุกทีมชาติบราซิลวัย 22 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 100 ล้านยูโร จูดเบลลิงแฮม มิดฟิลด์ดาวโลดทีมชาติอังกฤษวัย 20 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 120 ล้านยูโร และวินิซิอุส จูเนียร์ ปีกทีมชาติบราซิลวัย 23 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงถึง 150 ล้านยูโร สโมสรที่มีมูลค่านักเตะรวมมากที่สุดอันดับที่ 3 ได้แก่ ปารีสแซงต์แชร์กแมงจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ที่มีมูลค่านักเตะรวมแล้วมากถึง 1,020 ล้านยูโร โดยสำหรับทีมมหาเศรษฐีอย่างเปแอสเช พวกเขานั้นคือทีมมหาอำนาจจากประเทศฝรั่งเศส โดยเปแอสเชนั้นมีนักเตะชุดใหญ่รวมแล้วถึง 40 คน โดย 5 นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงที่สุดของเปแอสเชได้แก่ เนย์มาร์แนวรุกซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลวัย 31 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 60 ล้านยูโร มาควินยอสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติบราซิลวัย 29 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 65 ล้านยูโร อัชชาพาคิมีแบ็คขวาทีมชาติโมร็อกโกวัย 24 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 65 ล้านยูโร นูโน่ เมนเดส แบ็กซ้ายดาวโลดทีมชาติโปรตุเกสวัย 21 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 65 ล้านยูโร และคีลิยัน เอ็มบัปเป้ โค้ชกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย 24 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงถึง 180 ล้านยูโร สโมสรที่มีมูลค่านักเตะรวมมากที่สุดอันดับที่ 2 ได้แก่แมนเชสเตอร์ซิตี้จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีมูลค่านักเตะรวมแล้วมากถึง 1,188.7 ล้านยูโร โดยสำหรับทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาคือทีมยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยแมนซิตี้นั้นมีนักเตะในชุดใหญ่รวมแล้ว 26 คน โดย 5 นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงที่สุดของแมนซิตี้ได้แก่แบร์นาโด ซิลวา แนวรุกทีมชาติโปรตุเกสวัย 28 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 80 ล้านยูโร ลูเบน ดิอาส เซนเตอร์แบ็กทีมชาติโปรตุเกสวัย 26 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 80 ล้านยูโร โรดี มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนวัย 27 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 90 ล้านยูโร ฟิลโฟเดน แนวรุกทีมชาติอังกฤษวัย 23 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 110 ล้านยูโร และเออร์ลิง ฮาลันด์ โค้ชกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์วัย 23 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงถึง 180 ล้านยูโร และแล้วก็มาถึงสโมสรที่มีมูลค่านักเตะรวมมากที่สุดอันดับที่ 1 ได้แก่ อาร์เซนอล จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่มีมูลค่านักเตะรวมแล้วมากถึง 1,205.5 ล้านยูโร โดยสำหรับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอล พวกเขาแซงขึ้นมาเป็นทีมที่มีมูลค่านักเตะรวมสูงที่สุดในโลกแทนที่แมนซิตี้ โดยอาร์เซนอลนั้นมีนักเตะในทีมชุดใหญ่รวมแล้ว 33 คน ซึ่ง 5 นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงที่สุดของอาร์เซนอล ได้แก่กาเบรียล เชซุส กองหน้าทีมชาติบราซิลวัย 26 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 75 ล้านยูโร กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ ปีกทีมชาติบราซิลวัย 22 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 80 ล้านยูโร มาร์ติน โอเดการ์ด มิดฟิลด์ทีมชาตินอร์เวย์วัย 24 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 90 ล้านยูโร เดแคลไลท์ มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษวัย 24 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ 90 ล้านยูโร และบูกาโย ซากา ปีกดาวโลดทีมชาติอังกฤษวัย 21 ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงถึง 120 ล้านยูโร